สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ พวกเรานะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถไปดูสัตว์นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ วันนี้เราจะถีบจักรยานไปนะครับ วันนี้ เช่ามาห้าคันนะครับ วันนี้โอเค
แดงหมด
ตอนนี้กำลังเลือกจักรยานครับ มีหลายราคาครับ ยี่สิบถึง เจ็ดสิบบาท โอ้เท่ละจะพันน้ำแบบนั้นไหมล่ะ
อันนี้ อันนี้ใช่ไหม
อันไหนฮะ
อันนั้นนี่
อ๋อ สปอร์ตเดียวนะ เขาแม่อยู่ตรงนั้นนะวะ สปอร์ตเดียว ครับมา ครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลย เอ ได้การ เดอยู่ไหมนะคุณแม่ ตรงนี้ อ๋อเนาะ มาถีบจักรยานเล่นครับที่สวนสัตว์วันนี้ เวลาก็ บ่ายสองนะครับ มาคุณแม่แล้วก็พี่สาวนะครับ แล้วก็พี่เขยครับ
ตอนนี้ลงมอใช่ไหม
อืมตอนนี้ลงมออยู่ครับ ตรงนี้จะเป็น งูเนี่ย ตัวนี้งูเลย เป็นงูครับ เป็นชื่อดูดูดู ตรงฝั่งนี้ชันนี่ ชันนี่ อืม ชันนี้ครับ ดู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  ฮะ นั่นเดี๋ยว ไปเถอะนั่นน่ะยอกันอยู่นะ
เดี๋ยวแม่แม่จะ หอยนายงเลย
เฮ้ยอยู่กันน่ะ เอาคนอยู่ด้วยกันได้เนาะนั่นน่ะ เดินทางกันต่อครับ ดูชะนีเสร็จแล้วเราก็ไปเดินทางกันต่อ นกฟลามิโก้ครับข้างหน้า อันนี้เป็นห้องน้ำครับ มีทุกระยะ ห้องน้ำมีทุกระยะ นกฟลามิโก้นกฟลามิโก้ มาต่อ ใครดูอ่ะ <laughs> ลองหลดเด้อฮะ นกฟาร์มมิงโก้ <laughs> อ่ะ เจอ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  ชึบ เราไปดูข้างในกันครับ ฮะ กระต่ายปะ ห้ามดูอี อืม อันนี้ชื่ออะไรวะ อันนี้กระต่าย กระต่ายครับกระต่าย
ดำ เป็นพญา
พระ พญากระรอกดำ
ไหน
นี่นี่
อ้าวทำไมมันพูดเป็น
นี่แหละพญากระรอกดำ อันนี้กระต่าย แล้วก็ป้ายนะอยู่นี่นะมั้ง ครับพญากระรอกดำครับ
เออไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นเนี่ย
อ่านบัง โอ้นกกระเรียง นกกระเรียงนกเป็ดน้ำก็มีนะครับนี่ ตัวจะเหมือนเป็ดนะครับ แต่บินได้ครับ ชุบชุบ นก นี่นกอะไรล่ะ นก นกกุลาขาวโอเค <coughs> สัตว์ ตระกูลแมวป่าโอเค ไปเราจะไปดูสัตว์ตระกูลแมวป่ากันนะครับ ไป นะ สัตว์ตระกูลแมวป่า น่าจะอยู่ข้างในนะครับ โอ้
Han prøver å finne en vei ut.
หมาไม่ หมาไม่วะเนี่ย หมาไม้ ตอนนี้เราข้ามถนนมาครับจะมาดูนกเงือกนะครับนี่ นะครับ นกเงือก เจ้ามาแล้วเฮ้ย มาเร็ว อะไร เออ ไม่รู้ว่าคู่ของเขามีหรือเปล่าครับตัวนี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ อืม ในป้ายนะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรอรถนะครับ
เนาะ
มานั่งพักครับ ยังไม่ไปถึงไหนนะครับดูอยู่สองกรงครับดูสัตว์อยู่สองกรง นั่งพัก หาซื้อของกินครับ เดินทางกันตลอด ตอนนี้ไม่มีคนนะครับเราก็ขับขึ้นมาได้ครับ ชมบรรยากาศสักหน่อย นี่ครับ ควาย <laughs> อะไรเนี่ยครับสบาโคนี่ฮะ ควายป่าแอฟริกานะครับ ควายป่าแอฟริกา กินก็ กินขี้ก็หอมเหมือนควายบ้านเราครับ <laughs> หอมธรรมชาติครับ คาปิบาร่า ตัวเขาเห็นไหมเนาะ ฝ่ายบำรุงรักษาสัตว์
ตาเอ้ย
ทำไม โอ้ย
เปลี่ยนเกียร์บ่อย
ทุก
วันจะอุปี
ตัวทางไหนทางไหนนี่
เด้อ
นี่เขาหันไปทางนี้
ไม่
เอาไหนเอาเลขอันไหนเอาเลขนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่อะไรกันหรอ
Han er smart.
ที่ไหนวะ
Hvorfor må jeg være forsiktig?
แล้วก็จะเข้ามาทำแทน
เกียร์ไหนวะ
Hva er gear
ลองใส่ดูเล็ก
på?
เออ
Åh.
เอาได้ไหมวะ
Og hvilket gir er han på nå?
ลองดูปรับเกียร์ เอาลองดู ไปดูยีราฟมันครับ ช่วย เล็ก อ่า ไป หืม มันมีถั่ว นี่ใบเหมือนใบนั่นเนาะ ใบไอ้ต้นนั่นน่ะ ไม่ใช่ ไม่รู้ต้นอะไรมัน เนาะ อะไรกินได้หมด
ต้นหมกมัน
หืม
ต้นหมกมัน
เนาะ
ไม่ใช่ แต่ใบ
เหมือนเหมือนใบต้นหมกมันแต่นั่นน่ะไม่อะไรวะ
ไม่ใช่
พุทราจีนอ่ะ ใช่ไหมท่านนั้นพุทราจีนอันนี้หมกมันเลยนี่
นี่เลิกกี่ตัวสี่สามตัว
หนึ่งสองสาม เอาแล้วหัวหารมาแล้ว จุกดิ เดี๋ยว อ่ะ เล็ก <laughs> อร่อย อืมอืม
Går det an å ta på han?
ควาย ขึ้นคอ
วีวีกัน
ทำไม อืมเก่ง
วีฮอน
อ่านั่นนั่นงุดนี่ นี่กระจุกกระจุก
Han bare dro han vekk.
ไปแล้ว ไป โอ้แรดเต็มเลยครับเพื่อนเห็นไหม นี่ ว้าว หัวอย่างใหญ่ เนาะเด็กเนาะ เนาะ เสือโคร่ง นี่เสือโคร่ง อินโดจีนครับเสือโคร่งอินโดจีน โอ้ยมันอึ่งเลย เออ แม่แกดูแกดูนอนเถอะ เออน่ะ จะซูมไปดูเพื่อนๆ โอ้ยยังก็มาแต่อึ่ง นั่นแหละเพื่อนตรงกลางนี่แหละ เอาตรงไหนเอาลิง อูรังอูตังอยู่ทางบนนี่แหละ หืเอาอยู่ข้างบนนี่แหละเห็นยัง นอนเพราะมันก็อึ่งกระโดนเนี่ย
ยัง
เห็นไหม เห็นยัง
ยัง
มันอึ่งเลยน่ะ
ลิงเหมือน
นู้นอยู่ตรงนี้
ฮะ
นั่นน่ะเห็นไหม เห็นไหมนั่นน่ะ เห็นยังตัวแดงๆ
โอ้
<laughs> มันจะร้อนเนาะเขาจะลบร้อนแบบโอ้ตรงนี้คนจะเย็นน่ะเนาะเห็นยัง อะไรเห็นยัง <laughs> อืม <laughs> กระโลกกระโลก ว้าว เห็นไหม นอนในโคลนกันครับ ตัวอย่างใหญ่ครับเพื่อนเพื่อน ตรงนี้จะเป็นจุดแสดงแมวน้ำนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะครับ ตรงนี้ ขาแรงครับขาแรง ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาจักรยานไปคืนนะครับ ตอนนี้ก็จะ เป็นเวลา เกือบจะห้าโมงแล้วครับตอนนี้เขาจะปิดแล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่พาไม่ถีบขึ้นไปละ โอเค ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ